MU-X 1.9 Ultimate เข้ามาใหม่คันนี้ไมล์ 78,000 กิโลสีโคตรสวย ใครหาอยู่นะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็ม ได้รถปี 2022 จดทะเบียน 2023 นะฮะ รถสวยมาก ไมล์ 70,000 ครับนะฮะราคาดีนะฮะบอกเลยว่าถูกกว่าท้องตลาด ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ 600,000 บาท สนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถ Fortuner MU-X มือ2นะฮะ อยู่กับปานครับ วันนี้นำรถเข้าใหม่มานำเสนอ คันนี้เข้ามาสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่าผมมาถึงแล้วมาถ่ายไม่ทัน เพราะว่าพี่เขาเอารถไปชงก่อนแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย คราวนี้ชงภายนอกเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เอามาถ่ายพี่ได้รับชมกัน เป็น MU-X ครับ 1.9 ตัว Ultimate นะครับ นั่นคือตัวท็อปสุดเลยนะครับ สภาพสวย สภาพปังคันนี้ เอามาให้พี่ได้รับชมนะครับ สีเทาดำนะฮะหนึ่งเดียวในเพชรยนต์โฉมเนี้ยเข้ามาทั้งหมดนะ จะมีปี 21 เข้ามาประมาณ 5 คันนะครับ และคันนี้ปี 22 จดทะเบียน 2023 เลขไมล์ 78,000 กิโล ไมล์น้อยมากๆพี่ แล้วก็ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครหรือว่าพี่คนไหน อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ตอบโจทย์สุดๆ นี่คือ MU-X รุ่นยอดนิยม ช่วงล่าง five link สามารถรองรับ Euro 5 เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วย มีระบบ ADAS มาให้ครับ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะฮะ Adaptive Cruise Control มีให้ครบ เบาะ Coolmax ลดการสะสมความร้อนนะครับ หน้าจอขนาด 9 นิ้ว เชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมด มี Navigator ให้ Blind Spot Monitor มีให้นะครับ ระบบการออกนอกเลน ระบบแจ้งเตือนก่อนการชน มีให้ครบบอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่ ความปลอดภัยล้นๆนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมปานครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปี ผ่านการอบรม SSI Working Step TSC จาก Toyota Omotenashi ครับ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี่แหละนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะฮะนี่มาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ MU-X 1.9 ตัว Ultimate นะครับเป็นตัวท็อปสุดตารางเลยนะครับ และได้ราคา 919,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 รถปี 22 จดทะเบียน 2023 ออปชั่นล้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจคันนี้เข้ามาจับมาจองนะครับ ได้ปีใหม่ ๆ ด้วยนะครับ ในเรื่องของสีครับ สีเทาดำแบบนี้หายากนะ นี่ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าบางเดิมครับ สีสวยมากนะฮะ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนครับ มาให้แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ กระจังหน้ารูรังผึ้งลอนคลื่นแบบนี้นะครับ ระบายความร้อนได้ดี คาดด้วย 2 เส้นที่เป็นโครเมียมนะครับ เซ็นเซอร์ตรงกลางมีให้ 2 จุด แล้วก็ด้านข้างอย่างละจุดนะครับ ด้านหน้านี่ 4 จุดแล้วนะครับ ทะเบียนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะ ไม่ได้ใช้ทะเบียนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีให้ครบ ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อ้านะฮะแล้วก็โป่งซุ้มล้อผิวซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถชัดเจน ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับล้อแม็กครับเดี๋ยวมีการชงครั้งใหญ่แน่นอนนะตัวนี้มีร่องรอยของการขีดข่วนนะครับเป็นแต่ว่าเป็น สีนะครับก็เป็นร่องลึกจะเป็นสีเทาดำนะมันเป็น two-tone ปัดเงานะครับในเรื่องของยางเนี่ยนะครับยางตัวนี้ได้ยางปี 22 นะเดี๋ยวเช็คในเรื่องของสภาพยางให้เดี๋ยวทางให้ทางไทยพัฒน์เขาเป็นคนเช็คให้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็มีในเรื่องของดิสเบรก4ล้อมาให้แล้วนะครับด้านในนะฮะตัวนี้นะครับเบ้าชงเบ้าโช้คนะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับนะฮะรถสวยพร้อมใช้นะครับกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะฮะ นี่มี Blind Spot Monitor ให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะฮะตัวนี้มีบันไดด้านข้างมาให้แล้วนะครับให้พี่เก๋สวัสดีครับนี่เห็นไหมสวยๆนะครับมือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับเป็น keyless คู่หน้าแล้วก็มีกันสาดมาให้นะครับน่าจะปลิวไปอันหนึ่งหรือว่าเขาติดแค่ด้านหน้านะฮะไม่แน่ใจนะอันนี้ถ้ามันไม่เรียบร้อยผมอาจจะเอาออกให้หรืออาจจะติดเพิ่มให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแหลกหลังคามีมาให้นะฮะบนหลังคานะครับผมไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสักจุดนะฮะขึ้นให้ดูเลยนะครับนี่ สภาพดีนะครับภายในนะฮะเปิดเข้ามาสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่ารถสวยพร้อมใช้นะครับเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power ประหยัดน้ำมันไมล์ 78,000 โลนะครับไมล์น้อยสุดๆนะฮะเบาะหนังนะครับคูแม็กนะฮะนี่มีมาให้แล้วพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นอีกทีนึงนะครับหน้าจอ 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะ ช่องเก็บของใหญ่ๆเลย2ช่องด้านล่างเก็บสำเนาคู่มือนะครับครบเซต แอร์ดิจิตอลออโต้ครับแยกอุณหภูมิให้แล้วซ้ายขวาเกียร์ออโต้ นะฮะมีให้ครบๆแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้มีอิเล็กทรอนิกส์นะนี่บวกลบที่เป็น manual mode นะครับรวมถึงเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบการลื่นไถลนะฮะ Stop and Go มีให้ครบเลย ambient light ข้างประตูมีมาให้เบาะคู่หน้าเบาะไฟฟ้าเบาะสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับน่าใช้จริงๆนะฮะด้านหลังนะครับนี่สามารถพับเรียบได้แบบนี้เลยนะฮะสามารถขนของได้อีกอันนี้น่าจะ รักรถมากๆนะครับนี่เห็นไหมมีในเรื่องของผ้ายางนะจะบอกว่าผมไม่ใช่นะเป็นผ้ายางนะครับหนักกว่า 3D อีกผ้ายางแบบหนาๆเลยหนาเตอะเลยดูนะฮะ นะครับหุ้มไว้นะครับนี่ค่อนข้างดูแลดีนะฮะนี่ในเรื่องของฝ้าเพดานครับสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับใครได้ไปคุ้มจบในคันเดียวนะครับในเรื่องของด้านข้างครับไม่มี เรื่องรอยของการอ้าออกนะครับแนบชิดสนิทล้อแม็กด้านหลังก็เดี๋ยวชงให้นะครับยาง Bridgestone ปี 22นะฮะนี่สวยจริงนะครับ สาวก มิวเอ็กซ์ ห้ามพลาดนะฮะคันนี้ต้องใช้คำนี้นะครับ บนหลังคาครับตัวรับสัญญาณเนี่ยได้เป็นครีบฉลาม shark fin มาให้แล้ว มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ครบเซตครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้พี่ยิ้มนะฮะนี่มีให้ครบเลยนะฮะในเรื่องของไฟท้าย Full LED ครับเป็นขั้นบันได 3 ขั้นให้แล้วครับนะฮะพอดีเพื่อนเยอะพี่นะครับเดินผ่านไปผ่านมานะครับได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึง 4 จุดนะฮะแล้วก็ฝาท้ายคันนี้เปิดไฟฟ้ามาให้แล้ว ยังไม่มี step sensor นะครับยังไม่มี step sensor นะครับนี่สวยมากนะครับ ด้านในนะครับนี่เห็นไหมครับ ของเขาค่อนข้างที่จะรักรถจริงๆนะฮะนี่ สุดยอดจริงนะครับ รถสวยมากนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวัง นะฮะท่องไว้เลย3ครั้งคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวัง ได้ไปไม่ผิดหวังนะฮะนี่ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านครับ หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะหัวน็อตเดิมโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับฝาท้ายก็ปิดไฟฟ้าง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัส ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง 2 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์ให้มาถึง 4 จุด จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ครับไม่อ้า โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนเลย ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กสวยๆนะครับนี่ รอยปีนฟุตบาทมีเดี๋ยวผมเก็บงานขอไปเก็บงานก่อนนะครับตรงนี้มีตำหนิแค่ล้อแม็กเท่านั้นนะฮะนี่ด้านหลังนะฮะมีช่องเสียบไฟนะครับเห็นไหมมีทั้งไฟบ้าน 220 องศา 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับให้แล้วนะฮะฝ้าเพดานสวยจริงนะครับนี่ นะฮะใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าจริงๆนะ 919,000 ปี 22.23 ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ตัวแผงปรับรถกระจกเป็นออโต้ one touch ด้านคนขับ ปรับองศากระจกครับนะฮะมีมาให้นี่พวกปรับองศานะ เป็นจอยสติ๊กนะครับล็อกกระจกล็อก central lock แล้วก็ล็อกกระจกครับปรับพับกระจกไฟฟ้านะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับมี cruise control นะมีให้ครบเลยนะครับนี่ที่เปิดฝาท้ายจากด้านในนะครับเปิดแอร์นะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้า เดี๋ยวเปิดไว้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แป้นเบรกสวยๆนะฮะ อ่ะอย่าเบรกนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน โอเค นี่นะฮะกุญแจได้เป็น keyless แบบนี้ คุณดูเลขไมล์เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำอยู่นะครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 78,213 กิโล เดี๋ยวลดเสียงแป๊บหนึ่งผมลดเสียงในพวงมาลัยได้เลยเห็นไหมนะฮะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับเป็นแบบ bucket seat นะ ผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่ายนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ไม่มีช้ำครับ เป็น Adaptive Cruise Control มาให้นะหน้าจอ touchscreen สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ได้หมดนะครับ Air Digital Auto ครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้มี Sequential Shift นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับเสา A นะครับด้วยความเป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury จ๋าๆนะครับ ในเรื่องของกระจกนะฮะมีให้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ มีม่านบังแดด พร้อมกับไฟส่องสว่างมาพร้อมกับกระจกให้แบบนี้นะครับ แผง ADAS คือแผงใหญ่ทั้งหมดนี่ครับ เป็นกล้องคู่มาให้ ระบบความปลอดภัยขั้นสูงของทาง Isuzu เขานะครับ คันนี้มีให้ครบเซตแล้วหมดจดในการใช้งานรุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ สนใจรีบทักมานะครับ ตัวนี้นะครับ 919,000 บาท ฟรีดาวน์นะฮะผ่อน 15,000 บาท พี่ได้คันนี้ไปใช้งานนะปี 22.23 นะฮะนี่เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยผมคำนวณให้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาครับดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าคันนี้ คันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรครับ DDI Blue Power นะ และ 150 แรงม้านะครับ 400 นิวตันเมตร บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ โคตรสุดนะฮะสภาพดีนะครับ ห้องเครื่องน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหล ห้องเครื่องเดินเบาแบบนี้นะครับ เครื่องเดิมไม่ได้เปลี่ยนมานะครับ แผ่นเพจนะฮะ เลขเครื่องเลขถังเลขคัสซีนะ ตรงนี้เช็คให้แล้วตรงตรงสำเนาเล่มทุกจุดนะครับ ซื้อรถกับผมผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค CCA กับทางไทยพัฒน์ให้เลยนะพี่นะ ของผมมีไทยพัฒน์เป็นของตัวเองรถทุกคันก่อนส่งมอบ จะเอารถไปขึ้นหอยเช็คตรวจล่างเช็คช่วงล่างกับไทยพัฒน์สนใจรีบเข้ามาทักทายกันนะครับ ในเรื่องของจุดเชื่อมต่อนะครับ ด้านข้างแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะฮะไม่อ้านะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกทำไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมากนะครับ แล้วก็จุดในเรื่องของนี่ฮะพวกป้ายคำเตือนอยู่ครบไฟแท้เดิมโรงงานนะครับนี่หัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างครับ โครงสร้างกันต่อช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะบอกเลยว่าถ้าพี่เห็นโครงสร้างคันนี้พี่อยากได้แน่นะครับ เปิดให้ดูชัดๆไปเลยนะครับนี่เม็ดองเม็ดอาร์คครับไม่มีทำสีนะครับ ไม่มีทำสีเรียงเป็นตับอยู่ครบแบบนี้ สภาพนี้ได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ ภายในสวยๆ ออปชั่นล้นๆ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะฮะนี่เห็นไหมนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานจริงๆนะฮะนี่สภาพดีมากดูคุณนะครับ อยู่ครบนะครับ เรียงกันเป็นตับและประกบกัน 3 แผ่นนะฮะเดิมทั้งคันนะครับคันนี้นะฮะต้องรีดดีๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีเสียงหรืออากาศเข้าไปนะ ถ้ารีดไม่ดีนะครับนี่เวลาแกะผมไม่ค่อยอยากจะแกะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องแกะให้ดูเพื่อความสบายใจนะครับไฟท้าย Full LED Light Guiding สวยๆ แบบนี้เห็นไหมสวยมากนะคันนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาดีราคา 919,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 ประมาณนี้นะฮะนี่แกะให้ดู เห็นไหมเม็ดอาร์คสวยๆเรียงเป็นตับนะครับประกบกัน 3 แผ่น นะครับ ยืนยันว่ารถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเต็มจำนวนเลยนะครับ เอาไปเลยนะฮะผมนะ919,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน15,000นะครับนี่เราปิดยอดให้เลยนะ ถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอ จริง ๆ จัดไฟแนนซ์แค่เรียกได้ว่าชนหนักมานะครับ ทางไฟแนนซ์แบรนด์หลักของเราก็ไม่รับแล้วนะครับผมเว้นแต่ว่าไฟแนนซ์แบรนด์รองรองแบบรองจ๋าๆนะฮะใครที่สนใจนะครับ รีบเข้ามารับชม รีบเข้ามาเอาคันนี้ไปนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังราคานี้ราคาดีมากนะครับ 919,000 ป้ายแดงขายอยู่1.5 ล้านเพชรยนต์ขาย 919,000 แล้วก็ได้เป็นปี 2022 จด 2023 ได้ไปไม่ผิดหวังครับนะฮะสนใจรีบทักมาสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้กันทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ